ดีบูนผงชงดื่มทานยังไง เดี๋ยวพิมพ์ดีบูนพาทุกท่านชงดีบูนผงนะคะ
สำหรับดีบูนผงชงดื่มนะคะเป็นสูตรเข้มข้นทานน้อยเห็นผลไว
1 กล่องค่ะบรรจุ 5 ซอง
ดีบูนผงของแท้ดูยังไงนะคะดีบูนผงของแท้นะคะจะมี QR code ให้นะคะแล้วก็จะมีซีลที่แน่นหนาค่ะคุณลูกค้ามีอย.ค่ะสุดท้ายเลยนะคะก็จะมีวันเดือนปีที่ผลิตค่ะ
ตอนนี้พิมพ์ก็ มีน้ำที่เตรียมไว้แล้วนะคะน้ำที่เราจะใช้ชงในดีบูนผงนะคะ จะใช้น้ำปริมาณครึ่งแก้วนะคะเนี่ยค่ะคุณลูกค้า ดีบูนผงนะคะ มีปริมาณ6 กรัมนะคะค่ะพิมพ์ก็จะมีตัวช่วยมีกรรไกรค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดีบูนผงมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้า จะมีผงโมเลกุลเล็กๆนะคะสีเหลืองมีผงสีเหลืองนะคะเดี๋ยวเรามาคน ดีบูนด้วยกันนะคะ มีผงสีเหลืองนะคะจะเป็นน้ำสีเหลือง เดี๋ยวเรามาดูกลิ่นกัน กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะเดี๋ยวเรามาทานดีบูนกันเลยค่ะ รสชาติดีค่ะคุณลูกค้าไม่ฝาดไม่เฝื่อนไม่ขมนะคะมีรสชาติหวานนิดๆจากน้ำเปล่าค่ะ เรามาดื่มให้หมดนะคะ เห็นไหมคะว่าทานง่ายมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะทุกท่านนะคะที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะคะปวดแขนขาปวดบ่าไหล่ปวดเอวนะคะปวดสะโพกร้าวลงขากระดูกทับเส้นนะคะสามารถทานดีบูนผงได้เลยนะคะ ทานดีขนาดนี้นะคะแล้วมีผลลัพธ์ที่ดีขนาดนี้แนะนำให้ทานดีบูนผงได้เลยค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะให้พิมพ์ด้วยนะคะแล้วก็สามารถโทรมาตามเบอร์ข้างล่างได้เลยค่ะ
เราเป็นนักมวยมาตั้งแต่เด็กนะครับ แล้วการเป็นนักมวยเนี่ย มันก็ต้องฝึกซ้อมหนัก ไม่ว่าจะเช้าเช้าเนี่ยผมก็วิ่งทิ้งเป็น10 โล เช้าอย่างเช้าเลยอย่างน้อยก็ต้องมี12 โล แล้วตอนบ่ายอย่างน้อยก็ต้องมีอีก 7-8 โล แล้วเราก็จะวิ่งอย่างเงี้ยมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตะเป้าเตะกระสอบเล่นบริหาร แล้วก็มาโดดจ้ำสมัยผมต่อยมวยโดดจ้ำเยอะฮะ จ้ำมาผมเล่นเช้า200เย็น200เราก็ไม่เคยคิดว่าเฮ้ยกระดูกคนเรา ในอนาคตมันอาจจะเสื่อมได้นะเพราะตอนนั้นเราไม่เคยรู้เรื่องเลย ไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้คือเราเล่นอย่างเดียวไอ้พวกบำรุงกระดูก เราไม่เคยกิน แล้วเราก็ไม่รู้อยู่ๆพอหลังจากเลิกมวย ผมก็มาเข้าวงการบันเทิงเข้าวงการบันเทิงนี่มันก็ต้อง บางทีผมยืนร้องเพลงเนี่ย 2-3 ชั่วโมงนะช่วงที่อ่อนซ้อมกำลังดังเนี่ย บางวันมีอยู่3 งาน4 งานเงี้ยเราก็ต้องยืนเป็นชั่วโมง ยืนจนแบบรู้สึกปวดเมื่อยครับก็พอดีเพื่อนเขาแนะนำให้เรารู้จักกับดีบูนตัวนี้เป็นอาหารเสริมนะฮะ ก็คือพอเราได้กิน แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีขึ้นทันตาเห็นก็จากที่ผมเคยเดินขึ้นบันไดหรือยืนรอเป้านานๆเนี่ยหัวเข่ามันจะเสียวพอเรากินตัวนี้ไปแล้วเรามารอเป้าเราก็ยืนได้เป็นชั่วโมงอยู่ครับ ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีบูเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับดีจริงๆ